ไฮ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย Channel เนาะ มื้อนี้ทุกคนเฮาสิไปยามสาวกุ๊กกิ๊กหลังจากเพิ่นออกลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะทุกคน เฮาสิไปยามเพิ่นเพราะว่าไอ้ปูนาก็มีโอกาสได้ลงมาต่อบัตรก็เลยว่าสิชวนกันไปยาม
สบายดีจ้า
สาวกุ๊กกิ๊กเนาะทุกคนจักเดือนนะบ่ได้ไปเนาะ
ไปเรียนน้อง น้องเดือนน้องเดือน
สองเดือนสองเดือนปลาย พอดีเพิ่นออกลูกเนาะทุกคนลูกเพิ่นก็ได้เดือนปลายแล้วเฮาสิไปยามเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปหาเลาะเบิ่งชุดเด็กน้อยแล้วก็กระแปะอยู่โอท็อป ซื้อไปฝาก ลูกสาวกุ๊กกิ๊กเนาะหลายคนอาจสิรู้จักสาวกุ๊กกิ๊กในนามเสียงหัวเพิ่นเนาะทุกคนเสียงหัวเพิ่นเป็นเอกลักษณ์ ไปกับสาวปูนาสองคน
แล้วจ้า
วัน วันอาทิตย์วันจันทร์สาวปูนาก็สิกลับแล้วจ้า ภายในอากาศดีดีเนาะทุกคนแต่ว่าฝนตกหากะหยุดมื้อนี้จ้ะเพราะว่าเป็นฝนฝอย ปะไปเจอกันอยู่โอท็อปเด้อเฮาสิไปเลือก เบิ่งเสื้อเด็กน้อยก็เนาะทุกคนซื้อไปฝากลูกสาวกุ๊กกิ๊กก่อนพี่น้อง มา Let's go อุ้ยเหมือนฟ้าเหมือนฝนมาเลย ยามฝนริน ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดโอท็อปแล้วซะหน่อยแบซื้อเครื่องสำอางเนาะน้อยหนึ่งเพราะว่างบเฮาบ่ได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือโอท็อปเนาะร้านร้านเก่า
ไปดูบอล
โอ้ยอันนี้ก็คนบ้านเดียวกันเนาะ
ถ้ากันมาสิ
พาเพิ่นมารื้อฟื้น
มา
พาเพิ่นมารื้อฟื้นร้านเก่า
อยู่บนมาต่อวาดว่า
แต่กี้พี่ปูนาเพิ่นเคยขายเครื่องอยู่โอท็อปเนาะทุกคนอยู่ชั้นสามถูกไฟไหม้แล้วก็เซาเลยเนาะทุกคน
ก็เป็นเรื่องเปิดไม้แล้วเขาขายถ่าย
ก็เลยพาเพิ่นมาเลาะ
สองร้อยร้อยห้าสิบสามร้อย
ซื้อ เสื้อให้ลูกสาวกิ๊กนำพี่น้อง
ตัวทางใส่ข้างหนึ่งเที่ยวเอา
ขายดีอยู่บ่เอื้อยอีด
เฮ็ดไปเลยบ่ให้มาขายพอได้กินไม่มาได้
ขายดีอยู่บ่ อุ้ยสวยสูงเนาะ
แปะไปใส่
มีแต่งามๆเด้อผู้ใดไกลไปมา
ไปพัก
โอท็อปชั้นหนึ่งเนาะแวะมาซื้อร้านเอื้อยเพิ่นได้เด้ออันนี้ก็คือบาท ร้านคนบ้านสาวน้อยเนาะเพิ่นมาเปิดร้านขายเครื่องโอท็อป
แถว
ไปติ
งานก่อน
จ้าจ้า
ทีนี้ไม่แห้
จ้าคือกัน
ถึงไปเรียนไม่ที่แม่ของแม่พี่อ่ะ
เนาะ
จ้า
เรียกมันมาเด้อ
โอเค
อยู่วันใดเขาขายเครื่องเด็กน้อย
แล้ว
คือฮอดตอนเขาขายเครื่องโอท็อปได้อยู่
อ่ะเขาไปซื้ออะไรครับ
ซื้ออิหยัง
เตะเขาไปซื้ออะไรเตะ
เบิ่งว่าติเบิ่งเสื้อเด็กน้อยว่าติ
ที่เท่าไหร่ล่ะ
เนี่ยเขาสิรู้ซะบ่
ไม่ได้มาดูอันนี้
บ่ได้มาเหิงนะหุ่นย่างไปเบื้องพุ่นก็ได้
คือของ
โอท็อปฝนตกมาเด้อหลบฝนก่อนพอดี พอดีแหละฝนเซาเราก็จั่งออกไปเด้อ
ช่วงหากันเสื้อหากันมันหนึ่งกับฝนตก
นี่ทุกคนร้านเก่าไอ้อยู่เนาะอยู่ชั้นสาม
ฝนตกแห้งๆตามไป
แต่กี้เพิ่นเพิ่นเป็นอันนั้นเพิ่นเป็นแม่ค้าโอท็อปนะทุกคนแต่ว่าถูกไฟไหม้เนาะก็เลยแบบได้ยุติ
ไฟไหม้ก็เลย
เดี๋ยวไปเลือกเบิ่งเครื่องเล็กน้อยก่อน ก็เลยชั้นสามเขาบ่ทันได้เอาเทื่อเนาะไอ้โยศ
ก็ช่องกับเฮ็ดใหม่กัน
เขาเฮ็ดใหม่เนาะยังบ่แล้ว อันนี้จะเป็นสันหนึ่งเนาะทุกคน
นี่นะเจ๊
โอ้ย
ฮะ
อีห่ามึงเอ้ย
โอ้ย
พอยังตะโลนนะเขาอยู่บ้าน
มาแต่ใส่นาง
คนหัวจักเพิ่นได้เนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นเคยขายเครื่องโอท็อปมีแต่หมู่แต่เอื้อยอ้ายน้องเพิ่นเนาะทุกคน
เลย
ก็เลยทักทายกัน เดือนปลาย ประมาณนี้บ่
อืมใส่ใส่ใส่อะไรไม่แต่สูตรจังสีได้หมอ
ถามได้เบิ่งเด็กน้อยเดือนปลายนะเอื้อย
สูตรตรงไหนเนี่ยเออ
แรกเกิดเหรอ
แม่เด็กโก
กำลังได้เดือนปลาย
นี่จังสิจะบ่มักบ่
สิบ่ใหญ่โพดบ่
โอ้
ชุดตรงไหนล่ะ
เด็กน้อยมันใหญ่คักเด้
สุดเท่าไหร่หั่น
ขั้นขั้นเด็กเกิดขั้นนุ่งขั้นนี้หลายกันทั้งสี่นั่นแหละเนาะ
แม่น
ขั้นนุ่งผาอ่อน
อันนี้แรกเกิดนี่มันนี่เจ้าสามสี่เดือนเจ้าก็นุ่งได้
แม่
เจ้าซื้อเมีย
อืม
ซ้ำอุ่มซ้ำยังเนาะ
ซ้ำ ซ้ำหันจะใส่ข้าวเดียวก็ใส่บ่ได้
แม่กระเบือหลังว่าซะ
เจ้าของห้างเพิ่นไปไสเด
บ่ได้ขายเนาะอยู่เก่าคือเก่า
เลือกสุดให้ลูกสาวกุ๊กกิ๊กเนาะทุกคน
ต้องอยู่หน้าเก่า
โอ้
ก็งามเหมือนกันเนาะแบบนี้
บ่ได้ขายอยู่
เนาะอยู่เป็นตาฮัก
มันเป็นอาหาร
มันเป็นตาแพงเลย
เออ สวยค่ะ
เอาซ้ำนี่นี่จะนุ่งได้หลายเดือนเจ้าบ่ต้องเอาแบบแรกเกิดหั่นมันก็คนเดือนปลายเลยดิ
เบอร์หนึ่งเบอร์สอง สิก็ซ้ำปีหนึ่งเนาะเจ็ดแปดเดือน
เจ้าเคยขายแต่ว่าไอ้ผู้น่ะ
แม่คล้ายกันสิก็ตะกี้
เพิ่นขายเครื่องเด็กน้อยเนาะตะกี้เด้แบบนี้เป็นแบบสูงเนาะ กำลังแชตถามเพิ่นบ่เอื้อย
ฮัลโหล มาแล้ววะ
เดี๋ยวเราเลือกก่อนเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเรากำลังย่างมา
มาเที่ยวมาเด่นนั่นแหละ
ได้แล้วพี่น้องใส่เอาออกเบิ่งเลย
ก็ได้ยามน้องนี่เด้หมู่เพิ่นเกิดดุก็เลยสิไปเด่น
แล้วก็ยาม
ได้แล้วเนาะทุกคน
บ่เห็นกันโดนเนาะเด้อ
เอ้ยอยู่เพิ่น
ใส่เลือกเอา
นี่เด
บ่
้
สีนี้
ฮู้ข่าวเลยจ้ะ
อยากมาฮักเด้นี่
เออ
เอาแต่เขาอ้วนขึ้นเนาะ
ทุกคน
เออแม่น
เอาแต่ซ้ำนี่พอดีอะแหละ
เดือนหนึงเอาซ้ำนี่พอดี
สืบให้ลูกสาวกิ๊กเนาะเป็นตาฮักปะ
ไปเด้อขอบใจหลายๆรถหายอยู่ดีไม่แห้
เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งกระแป้งอีก ขอบใจเด้อเอื้อย
เอื้อยเขาก็อยู่แต่เฮือนอ้วนอ้วนอะเปล่าสมัยหัน
บ่ แล้วก็เอาผัวแล้ว
อยู่แต่เฮือนยาว
อันนี้ก็คือเอื้อยที่ขายเครื่องโอท็อปนำกันเนาะ
เออตะกี้ก็ขาย
ไปไป ไปขายเครื่องแม่นขายเกือบ
เอื้อยจะตัวขายเกิบน้ำซับดิบเต็ก
แม่นตะกี้มันขายเกิบ
อ้วนคือการอยู่เฮือนเนาะ
อันนี้ก็อ้วนน้ำหนักขึ้นนึง
บ่ตัวเต็มซ้ำนี่งามแม่น
จะซ้ำเก่าเจ้าห่ะแล้วคือเก่าเนาะเขาจื้อจื้อเออเพิ่นแบบว่าจื้อเจ้าโลดนะ
ขาโคเปียแม่น ตอน
น้ำหนักเออขึ้นตอนนั้นสี่สิบแปดสี่สิบเก้าเดี๋ยว
เออตอนนั้นเราจอย
เออแต่ว่า
นี้ห้าสิบปลาย
แล้วอวบ
แต่ว่าอยากอวบหน่อยนึง
บ่น้อย
นะ
บ่มันคือหน้าหน้าใหญ่แต่ว่าตู้เจ้าก็บ่ได้อวบ
เออทางก่อน
ใช่ค่ะขึ้นเลย
ขอบใจเอื้อย ไปทุกคน
ต้องให้แบบนี้ก่อน
เออย่างไปเบิ่งอื่นก็ได้ อยู่บ่อนได้อีประโยชน์ไอ้ปุนะ
ม้วนมูนขาปูน
อยู่บ่อนได้คล้ายๆกับแป้งนี่ในโอท็อปเด้เนาะ
อืมหายก็สวย
ร้านเครื่องสำอางนี่เนาะไป เดี๋ยวซะหน่อยไปซื้อกระแป้งแล้วก็ซอไปเฮือนสกิกเลยเนาะทุกคนไปเจอกันเฮือนสกิกเด้อ สบายดี คุณ อ๋อเดี๋ยวพี่น้องตอนนี้เรามาฮอดเฮือนสกิกเด้ออุ้ยบักม่วงยังยังอยู่เนาะ ตายเขาเว้าถือเห็นบ่ไอ้โยด บักม่วงยังได้คือเก่า อุ้ย สบายดี
กระเป๋านุกอยู่ใช่ไหม
คือจอยแท้
เฮ้ยกินนุก
ใส่ดุข่อยค่ะ
นี่
ตาย อืมจะเป็นขี้หายตัวอีแหง ตายจะเป็นคือสาวกีก
บ่จือเสียงเลย
ซื้อจะได้ก่อนนี่
ไอริน
น้องไอรีนสวัสดีค่ะ อืมจะเป็นตัวสร้างเนาะเฮ้ย ตาย
แม่เบิ่งได้เราบ่เคยได้ยินเสียง
เฮ็ดคือ เฮ็ดคือกันเห็นกันนี่เนาะเฮ้ย เอ้ยขี้ได้ตัวนี่สบายดีไหม
แม่เฒ่าก็หัวฟื้น
ตอนนี้กุ๊กกิ๊กเพิ่นกำลังปั๊มนม ปั๊มนมให้ลูกอยู่จอยเนาะเฮ้ย
จอยแต่ว่าลูก
ตายลงบักแห้งๆหนึ่งตายจุดจอยอยู่เจ้าสักกุ๊กกิ๊กจุดจอย
เอาของฝากของสนอง้
เอ ยขอบใจเด้อ
ของขอสื่อซื้อไม่เขาเบิ่ง
ไปอยู่ไทยมาคืองามๆเนาะ
ต้องพื้อเบิ่งฮะ คือพาไปเดือกหนึ่ง
เขาไปเวโอ
เออ
เอาในเพื่อไงแต่ว่าในนุ่งเพราะมันต่างหากเขาเบิ่ง
ท็อป
เอ้วจะซักนะแม่
อืม
งะอยู่บ่
โอ้
อืมจะหักอีหลี
น้ำ
ตายจะมาผู้บอกใหญ่เถอะเฮ้ย
เดือนเดือนปลาย
กินนมจะเองเนาะ
อืม
ได้ในเดือนปลายน้อยเดียว
จะหักเนาะนี่เนาะ
สามเดือนสามสองเดือนสามเดือนเนาะพนง
จำสองสามเดือนเลยเนี่ย
เออก็พอดี ตายกุ๊กกิ๊กไหลดูกเด้อเด้อทุกคนยินดีนำ
เออกินนมเดือน
ทุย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 อาบอาบน้
เออน่ะจะอาบน้ำบ่ค่ะ
กันนอนกำลัง
ำเช้าตื่นสวยนี่
ตายผู้บอกใหญ่เลยอยู่เนาะ
ตื่น
เช้าตื่นสวยเช้าตื่นสวยนี่
ที่หลายโตดี ออกจากโลออกมาหั่น
เดือนปลายสองเดือนก็เห็นหุ่งแล้วเนาะ
สามจุดสอง
เนี่ย
ตายจะเป็นจอยซะอันนี้
สามเหมือนกันเนาะ
เออเดือนปลายหันเห็นหุงหักคนนั้นบ่ทันเห็นหุง
จอยแห้งๆมึงนะมึงอันนี้ข้างจะเป็นสิ
เออ
ตายคือว่าแล้วลูก
เอาแต่ละมื้ออีกแล้ว
บ่ลูกกินนมจะแน่
นางปั๊มลูกอีก
อุ้ยตุย
ข้าเดียวจะกระจอย
แค่สิยัง
อุ้ยตุยตุย
เยอะกุ๊กกิ๊กสิงะเดี๋ยวบัดนี้
ตุยตุยตุยอีดังดาได้อีดังดาเลย
จอยนะ ตายออกมึงนึงนี่คือจังว่าไว้ไว้เนาะเลือดป่ายเด้อ
อยู่อยู่ไฟบ่ได้ตำเย็น
กำเย็น
ดำเย็น
พาออกบ่กิ๊ก
แม่น
เออ บ่อยากทายเพิ่นบ่ได้เพิ่นปั๊มนมเอาแตะเครื่องคอ
ดำเด่นดำเด่นดำเด่น
ไอ้โศกไปเวียกบ่ อืมอันนี้ก็คือแม่สาวกุ๊กกิ๊กเด้อพี่น้อง แม่กับลูกก็จิเป็นคือกัน
แม่ก็ดูก็คือกันเลยได้นี่
ได้ล้านน่ะเนาะบัดนี้
ร้านไหนร้านไหน
เอาอีกผู้หนึงผู้ชายบัดนี้
เออไปอาบน้ำกันนะ
เอาเอาอ้ายไอดินบัดนี้
เนาะเนาะ
อาบน้ำก็
เออเอาน้องเนาะลืม เขาอยู่กำเย็นบ่หรืออยู่อันนี้
อยู่กำเย็น อยู่กำเย็น
โอ้จักมื้อ
เย็น อยู่เก่าคืน
ก็คือมีคนมาดินไผอิหยังอยู่บ่
มี
คอยที่บ่ได้มาอันนั้นไอ้อยู่โซซั่นกับปูนากับเมื่อไทย
เออเพิ่น
โสโอ้ยโอ้ยลูกข่อยเฮีย
เงียบไป นั่นไอ้ตั้งสี่นี่ได้เด้
เออข่อยเอาอยู่คันนี้เอานี่นี่ โอ้ยเขาก็อยากได้อยู่แต่ข่อยย้านข่อยย้านบัดสิออกสิหยังอะนะแม่กับตอนเฮาถือผ้าอะนะข่อยย้านเขาเห็นบ่คือไอ้คนอยู่บ้านข่อยหกเดือนลูกแล้วตายคาท้องเด้อ
เขาย้านเพิ่นเลย
อันนั้นเขาบ่อันนั้น
ข่อยย้านตัวนั้นน่ะแม่เออข่อยย้านย้าน
ตัวนั้นมันเป็นน้ำแม่
เพราะว่าเราเราขายเครื่องกลางคืนนี่เราขายเครื่องตามงานบุญแล้วแม่เพิ่นบ่ได้พักผ่อน
เออนั่ง หลายเออจะพักผ่อนเพียงพอ
ตายบ่บ้านเด้หกเดือน
เมื่อวานนี่
อืม
โอ้ย
แชตหาเราข่อยเห็นเราลงเฟซ
อีนั่นแห้งเจ็ดเดือนพุ่นแถวละเก่า
ตายคาท้อง
อยู่บ้านเพิ่นคือกัน
ดีแต่ว่าแม่บ่เป็นหยัง
ตายแค่โต
อืม
มันเป็นนำเพิ่นบ่พักผ่อนแล้วก็เพิ่นขายเครื่องเลยโอ้ยจะเป็นไห้เด้
เทียง เทียงกิน
ผู้สาวอันนี้นี่
เทียงกินแค่อยาก
นี่แม่
หิวนมแห้งเดี๋ยวที่ไรเนี่ยหิวนม
นี่เด้หิวแล้วนะ ปกติแล้วก็บ่โสดอกแล้วหิว
นี่บ่นมแล้วนี่
แม่น
มันก็ใช้เป็นจี้มันเราจะที่บูดเอาได้เนาะอ่ะดูอ่ะ อ่า เยอะนะหิวนม
หิวแห้ง
ดูไป อ่าอ่าอ่าได้ได้
จมก่อนคอจมก่อน
อืมอ่ะรูดดิดิ
นั่นดิ
แน่
ผัว
เจอกระรับได้แบบนี้เนาะ
เอามาแพะมาห้อง อาบน้ำบ่แล้วดอกมื้อใดกะ
กินเก่งขนาด ขี้หลายตัวไว้ไว้กินนมแม่
ไปไปแล้ว
ไปไปหาพาดหอยก่อนมานี่ ผู้สักผู้หน้าแล้วเขาอันนั้นนะ
จะเจอหลังแก้จริงเหรอ
เออ
จริงไหมวะ
มีอีหรอ เหือดขวเพิ่นสะอาดคือเก่ากุกกิ๊กนี่ อันนี้ก็เป็นล้างหวานเพิ่นผู้ที่กับสองสามเดือนนะพี่น้องบ่ได้มายามเพิ่น ป้าบักหุ่งกิ๊ก เยอะพี่ปูนาเข้าเข้าครัวอีกแล้วค่ะ
อ่า
เฮาสิพาดหอยเนาะพี่น้อง
จริงอยู่ว่าจริงจริงก็ปิดสวดจ้ะ จริงก็ปิดสวดนี่บอก
แต่งตัวก็สิมาเซ่เนาะสปูนา <laughs> กูได้ยินเสียงหัวไอ้กี้ขึ้นก็แม่แต่เนาะใจ <laughs> อ้าวก็แม่แต่เว้อแล้วสกิลฟ้าไว้ไว้
อ่าก็ธรรมดาถ้าคนงามเนาะก็ต้อง คนเรามันสวยไม่ล่านะ
เยอะ กูสั่งมันสิมันสิมันสิกว่าสิยังอะนะ อย่าแต่งตัวก็สิมาสิอะนะ
จะเสียเจ
เดี๋ยวเขาเห็ดแจวเห็ดกินกันเนาะพี่น้อง อ่ะ มาสิพาดหอยไปเลยพี่น้อง กระเทียมกับน้ำมันหมูน้อยนึงไปผัด หรือว่าอันนี้สิไหม ว้าว นั่นก็จะเป็นเจียวขิงเนาะ เอาไว้นั่นใช่เด้อบ่หยด
เดี๋ยวลอง ใส่น้ำมันก่อนน้ำมัน
ได้ถูกประจัก ใบกะเพรากับใบขี้หูดเนาะพี่น้อง ผัดหอยทราย หอยมันสุกขาเดียวในบริยาก เนาะสปรุงผงด้วย ชูรส นี่ค่ะ น้ำปลาเนาะพี่น้อง ใส่ซะแล้วจะปรุงสิ มันสิสุกก่อนมัน ใส่ซอสหอยด้วยค่ะ ก็ได้ โอ้ลายสิ
ที่เป็นง่วง
น้ำตาลมาหน่อยหนึ่ง แซ่บแล้วมัน ย่าที่จะเอาอันนี้ลง เพราะว่าหอยมันคายเดียวกับซุกพี่น้อง ใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพราค่ะ จะได้ ใส่เบิร์ดซะ พอเอาไว้กับ อะไร
หอมจังเลย
ป่ะเรียบร้อย ค่ะจะซุกแล้วก็กินพี่น้องนี่เจียวห่อก็เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
เปลือกลาย อืม
นี่ไข่เจียวค่ะน้ำมันหมูกับบ่ใส่ข่อยอยู่
บ่ใส่
นิดเดียวจะเบิ่งเดี๋ยวข่อยจะเป็นขัวหมุนจังซี่
เขาจะเขาว่าจะทอดเป็นแผ่นๆนะมันบ่มีน้ำมันเด้อยู่ไทยก็ทอดจังซี่
บ่ข่อย
ใช่นะก็เห็นนะขากเนาะ
อืม ไม่มีน้ำมันเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
เออเพิ่นมากินข้าวมามาเลยเด้อ
มันตาเขาไอ้แม่เอาเขาบ่เขาสิฮู้ว่า นั่นสวยนะ
นี่นี่ถูจานนี่เฮ้ย บ่วงกับบ่พกเอามาอีกอันหนึ่งบ่วง
เออเอาเอาบัวเขาก่อน
อืม
ยืนกินแบบทหารนะแม่เนาะ
อืม
ก็คือกันเนาะแต่ว่าน้องงานคือกัน
เออน้องอ่ะได้อีแม่
อืม
เดี๋ยวนั้นเราก็
บัดเบิ่งในหูหันคือบ่แม่นเพิ่นบัดเห็นตัวจริงเป็นทหาร
ยกไปเศร้าเลย
โอ้ย
แม่กุ๊กกิ๊ก
ซา ซาเหยือซาหยะ
คือกันเนาะเวลายิ้มบัดหัว
เอาอันนั้น
มามาพี่น้องกินข้าวนำกันสปูน่าอะ เพิ่นผัดหอยแซ่บอยู่บ่นะ อืมขอยืนกินก็ได้ค่อย อืม เจ็บมันคือบ่เสีย ใส่ซอสหอยแห้งแซ่บทอดไข่ กระเทียมเดียวอยู่ตัวแบบปีนี่
หัวเนาะ
อืม คล้ายๆข้าวผัดอย่างนั้นมันใส่ซอสหอย
ว่างไปกบ
มากินข้าวนำกันด้วยพี่น้อง
ตั้งบ่มาให้เรา
ข้าวเที่ยงเอามาอยู่ โอ้ตังหมอ
เอ๊ะตัง
เออจีเนาะ
บัด วันเฮือนนักซิบยังบ่ทันได้ไปยามอีแม่จักเทื่อ
ไปที่เมืองนะ
มันส่วนเขาอยู่เขาบ่ได้ไปจักเทื่อ
ใกล้บ่ ทักสิบ
ยักซิบนี่
แล้วสิปักซองเฮานี่แหละ
บ่ได้ไกล
อืม
แถวไกลโรงเรียนเวียงไสขึ้นไปเนาะ
เออ โรงเรียนยังใส่ กลายขึ้นไปหน่อยหนึ่งมันก็มีเก็บกู้
ขนาดใหญ่คักเนาะ
อืมเขาเอามาก่อน
ระเบิด
ข้าวดุมันมาขายก่อนเนาะ
ที่จริงมันพี่ผีแล้วค่ะ
ไปค้างเป็นลายมือเขาก็ไซส์อยู่
สองมื้อ
ใช่อยู่เพราะแนวเขาขังมันก็ออกขี่มา
อืม
คือว่าหมูผาหมูหิวบ่
คอยมา โอ้
ขัวหอยนี่มันบ่ทัน
มันทำเต็มทีเนาะ
มันบ่ทันเต็มที่
ก็เอามาขายก่อน
มันยังหน่อยๆอยู่เนาะแม่เนาะ ขั้นปลาไปอีกนี่พอดีอยู่เลยนี่ มันหน่วยใหญ่นี่แซ่บ
เข้าไปห่มก่อนติ
อืมเข้าไปเอามาก่อน แดดออกละ มานี่มามึงนึงนี่ฝนตก
ไปแต่มาหอดเนาะ
พากันไปอืมพากันไปรบอยู่โอท็อป
โอ้
ฝนบอกแห้ง
ไปซื้อเครื่องพอดี ซักกับกันเคยขายน้ำกันกี่ จะเอารถหายอืม
คนหัวจัก
แล้วหวานเมืองงาม
ใหญ่เลยยุด
นี่ใช่ไหม ก็ใส่ซีอยู่เนาะ
สแฟบบ่ยังสิเพิ่นสสันซิว
แต่ตันตันสุ
ซื้อจังได๋ก็เฮ้ย
ตันซู
สสันซิว
แต่อีโตนมัน
ไม่ได้เลย
ใหญ่ล่ะ
มันถือตีร้าย
บ่ ตะกี้ตัวน้อยๆหนึ่ง
แต่สิง่ายสิง่ายก่อนน้อง
มาที่ละเกียก มามา ดูเดินตาอุละ เป็นฟังเป็นฟ้าล่ะ นั่นก็จะปุ่นละก็จะหน่อย เพิ่งไปเลยจะเอาหัวเนาะ มาจีบ
ตามหาอยู่ให้ในเด้อ
มาจีบบ่ขอยแน่ โสด อยากได้ผัวล่ะ
ก็อยู่หน่อยหน่อยมันกับพี่น้อยน้อยน้อยกับพี่อยู่
แมน อืม แล้วเขา เขาอยากกินข้าวกันพี่น้อง แล้วแล้วกิ๊กมากินแล้วเห็ดเบียกเลยอยู่
บักม่อนเบิดว่าบักม่อน
เบิดยามมันแล้ว
มากแล้วเอามาเก็บเอาเป็นกำกำทง
หมักมอดหน่วยใหญ่ กินขาเพิ่นก่อนซะเจ้าน้อยยังสิปิดคลิป แซ่บด้วยควัดไข่ค่อย บัดนี้ทอดเป็นแผ่นซั่นดอก ก็เลยได้ขัว <laughs> ใส่น้ำมันหน่อยโพด อืมคือมันจะย่อของหนักแล้วนะแม่อืม
ได้เหยาะบ่ บ่
อยู่น้ำมันหลาย
จักกับเพิ่น หลายปีแล้วสักปี ตะกี้เพิ่น เป็นสาวอันเก็บเงิน อยู่ตลาดเราฮือเอาไฟสิบ่จักแล้วนังกีก พูดเสียงเราบากบาคนไหนอยู่ว้าย ผู้ใด
เพิ่นอยู่พี่พูนได้ยินฮอดเจ็ดหลังเฮือน
ผู้ใดตีอันขาวปอกขาวเปียกแล้วบ่ต้องกินแล้วอ่ะแล้วทุบถ้วยใส่อีก ก็แม่นแต่นังกินเนาะพวกตีเป็นๆค่ะ
มันห่างก็เลยทุบเลย
เออถ้วยก็สิทิ่มแน่เนี่ยก็จะมาค่ะ ขึ้นมากบอกมากอะหัวกันตะกี้ ยามแลงก็ส่วนกันไปเล่นแหละ สิมีอิหยังตะกี้
นั่นแหละ
สางขอบสามขวบก็บ่ได้ไปไสบัดนั้น
ซื้อผ้าบ่ได้ไปใช้แหละ
มีแต่มายามกันอยู่เฮือนจังซี่ละ
ออกลูกแม่บ่ได้ไปใช้อีก
ไปดูหน่อยมันไปใส่ได้มัน
อืม ผู้นั้นมัน มันมันย่างปีปลายสองปีไปแล้วเนาะ
คือไปยังได้
ผู้เฮาบ่ได้เลี้ยงนี่คือจังว่าไหวเลย
แล้วเราก็ว่า
บัดผู้แม่เขาเอาหั่นคือจังว่า
ผู้เลี้ยง
เฮิงขนาด
ไอ้ว่ามันเป็นทางของมือบ่มันจะเถิงว่า
เป็นน้ำคือกันเฮาของมืออะ มันคือจังเฮิง
โดน
ป่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอละละเด้อบัดนี้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อเบิ่งซัปปูน่าเด้อแล้วสิมาถ่ายละ
ไม่ใช่เลย
แล้วสิไปขายโตแล้ว
มื้อใดสิมา
มันเป็นวันอาทิตย์
อืมมาว่า
มันจะเป็นจันทร์
มายามสักกิ๊กเนาะพี่น้องแข็งแรงไว้ๆเด้อสะแม่ สวยวันสวยคืนค่ะ สวยคือคุณแม่ขุดแก้มแดงป้องอยู่
บ่ต้องเปลืองสีแก้มได้แล้ว
อืมปะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย